สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาติดตาม ความคืบหน้าการก่อสร้างทาง สองศูนย์สอง ตอนที่ สอง ช่วงบ้านนิคมไปที่ บ้านน้ำปลีก นะครับเเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ เรามาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างทางหลวง สองศูนย์สอง ช่วงยโสธรไปที่อำนาจเจริญนะครับเออซึ่ง ข่าวก่อนนี้แอดมินก็ได้มาเสนอตอนที่หนึ่งจากตัวเมืองยโสธรมาที่บ้านนิคมอำเภอป่าติ้วนะครับ ซึ่งเราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือช่วงบ้านนิคม ที่เราจะไปต่อคือตอนที่สองซึ่งเราจะเสนออยู่ขณะนี้นะครับ ซึ่งจากบ้านนิคมไปที่ บ้านน้ำปลีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ระยะทางในการก่อสร้างทางช่วงนี้ ก็อยู่ที่ สิบหกจุดสี่สี่สาม กิโลเมตรนะครับ ระยะทาง และเวลาในการก่อสร้างทางช่วงนี้ก็ แปดร้อยสี่สิบ วันก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับงบประมาณในการก่อสร้างทางช่วงนี้ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปดล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทถ้วนครับ บริษัท หรือผู้รับจ้างก็คือบริษัทดอนเมืองการช่างจำกัด นะครับ บรรยากาศ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ โดยรวมนะครับ จะมีบางช่วงบางตอนที่ มีความก้าวหน้าไปมากแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขากำลัง จะถมไหลทางเพื่อเพิ่มพื้นที่ เป็นสี่เลนนะครับเป็นสี่เลน อ่าแล้วก็ทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็ยังเป็น ลาดยางเดิมนะครับ แต่ถ้าเราไปเรื่อยๆก็จะผ่านชุมชนที่สำคัญก็คืออำเภอป่าติ้ว นะครับ ก็จะมีการลาดยางบางช่วงก็ลาดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเตรียม เอ่อทำแผงกั้น แบ่งช่องจราจรไปกลับนะครับ ซึ่งเป็นแผงคอนกรีตเสริมเหล็ก เอ่อทางศัพท์ศัพท์ทางช่างเขาเรียกว่าแผง barrier นะครับ เอ่อเป็นแผงที่เอ่อยาวตลอดแนวเอ่อบางช่วงที่เป็น เอ่อยูเทิร์นหรือที่กลับรถเขาก็จะเว้นช่วงให้ เอาไว้ให้มีการกลับรถกันนะครับ แล้วก็เราก็ ติดตามบรรยากาศการก่อสร้างทางช่วงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการสร้างทาง หรือความที่เราติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างนะครับ แอดมินก็ก็ลุ้นลุ้น เพื่ออยากจะให้เส้นทาง ที่เราติดตามทุกเส้นทางนะครับรวมทั้งทางเส้นนี้ให้เสร็จโดยเร็ว เพราะว่าการคมนาคมหรือการเดินทางเราจะได้สะดวก รวดเร็วยิ่งขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ การคมนาคมของไทยหรือว่า รถลารู้สึกว่ามันจะจะมากนะครับ สรุปง่ายๆก็คือรถนี่จะมากกว่าถนนใช่ไหมครับ เราสังเกตดูช่วงจราจร คับคั่งช่วงเป็นเทศกาล ถ้าเป็นสองเลน เลนไปแล้วก็เลนกลับ รู้สึกว่า คือคือเขาเรียกว่าไม่ ไม่ประทับใจคนขับนะครับเพราะว่า เออเดี๋ยวนี้ การขับรถเขาก็มีกฎหมายอนุญาตให้เราขับได้ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ คือเขาเรียกว่าไม่ทันใจ โชเฟอร์นะครับ <laughs> เราบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็จะมีการ ลาดยางสองข้างทางเราวิ่งเราวิ่งเป็น เป็นเป็นสองช่องจราจรแล้วนะครับคือช่องตรงกลางก็จะเขาจะเกรด ลาดยางเก่าออกแล้ว นะครับก็จะบดอัด เหมือนเขาทำคันทางสองข้างทางที่เราวิ่งลาดยางอยู่ขณะนี้นะครับ เออก็จะมีการลาดยาง ต่อไปเต็มพื้นที่ อ่าบรรยากาศต่อยังไงก็เชิญ ทุกท่านติดตามชมต่อไปได้เลยครับ เราก็ ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างทางหลวง สองศูนย์สอง ตอนที่สองมาใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับ เราก็ โดยสรุป ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้าในการก่อสร้างนะครับ คลิปที่เราเสนอขณะนี้ก็เป็นตอนที่สี่ ตอนต่อไปคงจะเป็นตอนที่ห้า นะครับ ซึ่งแอดมินจะมารายงาน ความคืบหน้ามาให้ ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ ของแอดมินที่ติดตาม มาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ให้กำลังใจที่ติดตามกันนะครับ แต่หวังว่าคลิปดีๆ ต่อไปจะได้มาเสนอให้ทุกท่านหรือแฟนคลับได้ชมต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ